สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะพบกับครูภัทรพรอีกอุโยบอีกครั้งนะคะในวิชาพัฒนาตนเองชุมชนและสังคมนะคะใน ครั้งที่แล้ว เราได้เรียนรู้เรื่อง การเขียนโครงการนะคะทีนี้นักศึกษาก็อาจจะรู้แล้วว่าการเขียนรูปแบบการเขียนโครงการนี้มีอะไรบ้างนะคะขอสรุปให้นิดนะคะ รูปแบบการเขียนโครงการนี้มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะนักศึกษาต้องเขียนถึงหลักการนะคะวัตถุประสงค์ เขียนแล้วก็เป้าหมายวิธีการดำเนินงานระยะเวลา ทรัพยากรหรืองบประมาณที่ใช้นะคะ หรือว่า เครือข่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็การประเมินผลและก็มีผู้รับผิดชอบโครงการนะคะแล้วก็ ความสัมพันธ์กับโครงการอื่นนะคะแล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนั่นคือ รูปแบบการเขียนโครงการนะคะ แล้ววันนี้ นักศึกษามารู้จักเรื่อง การเขียนรายงานและผลการดำเนินงานนะคะก่อนหนึ่งก็มารู้จักความหมายกันก่อนนะคะ ความหมายของการเขียนรายงานและการดำเนินงานคืออะไรนะคะก็คือเอกสารที่เสนอรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้อมูลพื้นฐานนะคะเป้าหมายผลการดำเนินงานนะคะปัญหาต่างๆและก็อุปสรรคนะคะแนวทางแก้ไขข้อเสนอแนะนะคะในการดำเนินงานของบุคคลหรือว่ากลุ่มองค์กรหรือว่าหน่วยงานนั่นคือความหมายนะคะ การเขียนรายงานและผลการดำเนินงานนะคะ ต่อไปนะคะความสัมพันธ์ของรายงานผลการดำเนินงานนะคะมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ก็บอกว่าเป็นเอกสารที่แสดงให้เห็นรายละเอียดนะคะของการดำเนินงานที่ผ่านมาว่าประสบความสำเร็จ หรือไม่สำเร็จอย่างไรบ้างนะคะหรือว่าเรามีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรนะคะปัญหาในการดำเนินงานด้านใดอย่างไรแล้วก็มีแนวทางแก้ไขอย่างไรนะคะนั่นคือความสำคัญ ค่ะนะคะต่อไปขั้นตอนการเขียนรายงานนะคะขั้นตอนนี้มีอยู่สามขั้นตอนนะคะก็คือขั้นที่หนึ่งนะคะก็หมายถึงว่าขั้นเตรียมข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ที่จำเป็นต้องมีนะคะก็คือมีวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็มีขอบข่ายของเนื้อหาด้วยนะคะแล้วก็อย่างเช่น มีรายงาน รายละเอียดเนื้อหาที่ครบถ้วนนะคะแล้วก็ ซึ่งต้องใช้เวลาในการรวบรวมด้วยนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะ ขั้นกำหนดประเภทของผู้อ่านรายงานนะคะหมายถึงว่าผู้เขียนจะต้องทราบว่า รายงานที่จะทำขึ้นมามีใครบ้าง จะเป็นผู้อ่านนะคะเพื่อจะได้นำเสนอรายงานด้วยรายละเอียดจะเลือกภาษาที่เหมาะสมสอดคล้องกับระดับผู้อ่านนะคะต่อไปขั้นที่สามนะคะ ขั้นกำหนดเค้าโครงเรื่องนะคะหมายถึงว่า กรอบของการเขียนรายงานนะคะเป็นการกำหนดหัวข้อหลักนะคะและหัวข้อย่อยนะคะนั่นเองนะคะหัวข้อของเขาโครงเรื่องเนี่ยต้องครอบคลุมด้วยนะคะ ต้องมีการนำเสนอเพื่อช่วยให้ ง่ายและสะดวกต่อการเขียนนะคะและก็สามารถเรียบเรียงเนื้อหาหรือผลการดำเนินงานนะคะตั้งแต่เริ่มจนจบ ค่ะต่อไปนะคะหลักการวางเค้าเรื่องนะคะเค้าโครงเรื่องในการเขียนรายงานนะคะ ก็มี อย่างไรบ้างนะคะก็คือหนึ่งนะคะควรจัดเรียงลำดับหัวข้อเรื่องอย่างต่อเนื่องนะคะและก็มีความสัมพันธ์กันด้วยนะคะข้อสองนะคะการจัดเรียงหัวข้อ ควรเชื่อมโยงกันอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะแล้วก็ข้อสามนะคะควรคำนึงถึงความสนใจของผู้อ่านด้วยนะคะแล้วก็ข้อสี่หัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ย ควรครอบคลุมนะคะรายละเอียดที่ต้องนำเสนอนะคะ ต่อไปนะคะหลักหลักและข้อควรคำนึงในการเขียนรายงานนะคะ การเขียนรายงานทุกประเภทเนี่ยให้มีความ ให้มีคุณภาพนะคะและก็สามารถนำเสนอการและสื่อสารได้ตรงประเด็นที่ถูกต้องควรคำนึงถึงเรื่องต่อไปนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ความถูกต้องควรนำเสนอข้อมูลรายละเอียดเนื้อหาที่ถูกต้องนะคะถ้าบิดเบือนไปทำให้ข้อมูล การรายงานไม่สมบูรณ์นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ความกระชับ รัดกุมแล้วก็ตรงประเด็นด้วยนะคะ ตรวจทานเนี่ยอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยนะคะเช่นหลีกเลี่ยงถ้อยคำที่ฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็คำวลีที่ซ้ำๆกันนะคะคุณค่าของรายงานเนี่ยไม่ได้อยู่ที่วัดปริมาณจำนวนหน้านะคะแต่ว่าวัดอยู่ที่ความชัดเจนนะคะต่อไปข้อสามนะคะ ความชัดเจนและสละสลวยนะคะ โดยพิจารณานะคะประโยค ที่ต้องง่ายนะคะ ถูกต้องตามหลักการเขียนหลักไวยากรณ์นะคะและเครื่องหมายวรรคตอนนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างย่อหน้านะคะการสะกดคำนะคะอันนี้ต้องให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาถ้อยคำที่คลุมเครือ นะคะมีหลายความหมายควรใช้ หัวข้อย่อยไม่ให้สับสนนะคะ ต่อไปนะคะการเขียน เรียบเรียงรายงานเช่นการแบ่งเนื้อหา เป็นบทนะคะมีความต่อเนื่องกันนะคะ ตลอดทั้งเล่มนะคะ เมื่อเขียนต้นร่างเสร็จนะคะควรได้อ่านตรวจทานทุกข้อความนะคะอ่านแล้วไม่รู้สึกสะดุดนะคะมีความต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะคะ นะคะ มารู้จักหลักและข้อควรคำนึงในการเขียนรายงานอีกนะคะ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะคือข้อมูลที่เป็นจำนวนสถิติตัวเลขนะคะและข้อมูลที่เป็นข้อมูลแบบบรรยายนะคะ สำหรับการนำเสนอข้อมูลที่เป็นสถิติตัวเลขนะคะ ควรนำเสนอในรูปแบบของตารางนะคะแผนภูมิหรือว่าแผนภาพนะคะที่เหมาะสม นะคะ พร้อมทั้งที่ เลขที่นะคะชื่อ กำกับตารางหรือแผนภูมิเพื่อผู้อ่านนะคะจะได้ทราบว่าข้อมูลที่ที่เกี่ยวกับเรื่องใดนอกจากนี้นะคะต้องระบุ ที่มาของข้อมูลด้วยนะคะให้ชัดเจนอีกด้วยนะคะส่วนข้อมูลที่เป็นบรรยายนะคะเป็นอย่างไรบ้างก็คือต้องนำเสนอข้อมูลที่เป็นสาระนะคะสำคัญนะคะหากข้อมูลใดที่ สำคัญแต่เนื้อหาไม่ต่อเนื่องกับกรอบเค้าโครงที่กำหนดไว้ควรนำไปไว้ในภาคผนวกนะคะนั่นคือ การนำเสนอข้อมูล นะคะต่อไป การแบ่งย่อหน้านะคะ การแบ่งย่อหน้า แต่ละย่อหน้าจะบอกเรื่องราวเพียงประเด็นใดเป็นเพียงประเด็นหนึ่งนะคะ อย่างเช่นการจัดแบ่งย่อหน้าเนี่ยควร เรียงลำดับเพื่อให้เนื้อหาต่อเนื่องสัมพันธ์กันด้วยนะคะการแบ่งย่อหน้าเนี่ยขึ้นกับ จุดมุ่งหมายนะคะของผู้เขียนแต่ละคนนะคะเช่น ต้องการสื่อสารกับผู้อ่านนะคะต้องเน้น ข้อความบางตอนนะคะต้องช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยอ่าน ข้อความแต่ละย่อหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปนะคะการอ่านบททบทวนนะคะ การอ่านบททบทวนขั้นสุดท้าย ของการเขียนนะคะก็คือ สิ่งที่เขียนทั้งหมดเนี่ยว่ามีข้อความใดที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะการเรียงลำดับเรื่องที่มี การเชื่อมโยงกันหรือไม่นะคะข้อความที่สำคัญที่ยังไม่ได้กล่าวเนี่ยถึงจะทำให้มองเห็นจุดที่ควรแก้ไขนะคะ ทีนี้มารู้จักรูปแบบของรายงานนะคะ ประกอบอะไรบ้างนะคะประกอบด้วยสามส่วนนะคะ อ่ามีส่วนประกอบตอนต้นนะคะสามส่วนนะคะคือมันจะมีตอนต้นนะคะตอนต้นจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นปกนอกอ่าปกนอกนี้ต้องมีสีสันที่สวยงามนะคะน่าอ่านเห็นแล้วอยากที่จะอ่านนะคะต่อไป ต้องประกอบด้วยใบรองปกนะคะแล้วก็ปกในนะคะแล้วก็คำนำสารบัญนั่นคือส่วนประกอบส่วนที่หนึ่งนะคะของรูปแบบรายงานนะคะ นะคะ รูปแบบของรายงานนะคะ ส่วนที่หนึ่งได้อธิบายไปแล้วนะคะ ต่อไปมารู้จักส่วนที่สองนะคะ ก็คือส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อ่า มันต้องประกอบด้วยบทนำนะคะ คือบทนำนี้เป็นนะคะ ส่วนที่บอกเหตุผลนะคะ และจุดมุ่งหมายของการทำรายงานนะคะ ขอบข่ายของเรื่อง วิธีการดำเนินการโดยย่อนะคะ การศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ นี่คือบทนำนะคะ ต่อไปเนื้อหานะคะ เนื้อหาถ้าเป็นเรื่องยาวเนี่ยควรแบ่งออกเป็นบทๆนะคะ ถ้าเป็นรายงานสั้นๆไม่ต้องแบ่งเป็นบทนะคะ อาจจะแบ่งเป็นหัวข้อต่อเนื่องกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ บทสรุปนะคะ เป็นตอนสรุปผลการศึกษาค้นคว้านะคะ และเสนอแนะประเด็นที่ควรศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมต่อไปนะคะ นะคะ เป็นรูปแบบรายงานส่วนที่สามนะคะ ส่วนที่สามนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็ประกอบด้วยนะคะ ภาคผนวกนะคะ ภาคผนวกเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่เนื้อหาโดยตรงนะคะ เช่นข้อความภาพสถิตินะคะ ตาราง ช่วยเสริมรายละเอียดเพิ่มเติมแก่เนื้อหา นั่นคือภาคผนวกนะคะ ต่อไปก็เป็นบรรณานุกรมนะคะ บรรณานุกรมก็คือรายชื่อหนังสือนะคะ เอกสารหรือว่าแหล่งข้อมูลอื่นๆที่ใช้ประกอบในการเขียนรายงานนะคะ โดยเรียงลำดับตามพยัญชนะตัวแรกของผู้แต่งนะคะ หรือแหล่งข้อมูล ชื่อหนังสือครั้งที่พิมพ์นะคะ จังหวัดหรือเมืองที่พิมพ์นะคะ สำนักพิมพ์หรือปีที่พิมพ์นะคะ ถ้าข้อมูลทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ให้ขึ้นต้นด้วยข้อมูลที่เป็นภาษาไทยก่อนนะคะ นั่นคือการเขียนบรรณานุกรมนะคะ ขอจบการนำเสนอบทที่สี่ เรื่องการเผยแพร่ผลการปฏิบัติ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ